สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน P เก้าสิบ นะครับผมปืนคาเฟ่ในอดีตนะครับผมในร้านเกมคือหลายๆคนต้องการปืนนี้มากนะครับผมแค่ปืนเจ็ดวันก็เอาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นปืนนี้ทั้งเกมนะครับผมก็ยิงได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับผมอยากให้ดูขำๆสนุกๆนะครับผม มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับผมปืนนี้มา ผมก็จะวิ่งมา สั้นนะครับผมเพราะว่าเพื่อนบอกว่าสั้นมานะเนี่ยยิงเพื่อนตายแล้วข้างหน้าผมปืนคิดคู่เลยนะ โอ้โหสู้ได้ไหมเนี่ยเพื่อนมาดิกระสุนผมมันเยอะครับผมเนี่ยโดดพิวๆโชว์ไป กระสุนเหลือสิบเจ็ดนัดนะ เลือดเหลือเจ็ดสิบสองก็ยังบวกได้อยู่นะครับผม ไปโยนระเบิดไปก่อนนะเหมือนได้ยินสั้นมานะผมเพื่อนเนี่ย ได้ยินข้างหน้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมวงแดงละแสดงว่าเขาจะวิ่งมานะผมวัดใจเลยแล้วกันมา อ้าวเขาซากครับผมตัวที่สองโอ้โหแต่งอย่างถึกเลยโอเคครับผมเก็บไปสามนะครับผมเพื่อนในเลือดเหลือแปด วิ่งมาดูยาวก่อนเอ้าอะไรเนี่ยอ๋อแสดงว่าเขาโยนแสงโดนแสงตัวเองครับผมเรียบร้อยไปครับผมเก็บไปสี่นะครับผมโอ้โหอย่างฟุกเลยนะ ปืนนี้ไม่ค่อยจะแรงสักเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนคือยิงได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับผม ก็จะขอโยนระเบิดสูตรไปหน่อยนะครับผมเพื่อนเผื่อมัน โดนหัวเขานะ เอาได้จริงๆครับผมเพื่อนๆนี้เห็นไหมบอกแล้วระเบิดสามลูกมีค่าผมโยนดีๆนะครับผมเพื่อนๆปืนนี้ก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่แล้วนะครับผมก็จะยิงได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะข้างหน้าครับผม เอาไม่ได้นี่หว่า ก็นึกว่าผมได้นะเมื่อกี้นะมา ก็จะวิ่งมาดักไกลๆกันหน่อยนะผมเพราะว่าไม่ได้เล่นปืนแรงนะครับ ผมก็จะเฮ้ยข้างหน้ายิงเพื่อนวะ เอาได้ระเบิดหนึ่งตัวครับผมอีกเก็บไปอีกหนึ่งตัวครับผมโอเค วินนี้ได้สองตัวอยู่นะครับผมก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็สลับฝั่งแล้วนะครับผมเพื่อนๆ โยนระเบิดควันไปแบบนั้นแหละแล้วก็โยนระเบิดแสงไปครับผมแล้วก็เฮ้ย เพื่อนตายแล้วครับผมเมื่อกี้โดนไป เอาข้างหน้าผมมาอะไร เอาดิหัวแตกครับผม ตัวที่สองครับผมตัวที่สามโอ้โหเก็บไปสามเลยครับผมเพื่อนอย่างฟุกเลย ขนาด P เก้าสิบ ไม่ไม่แรงสักเท่าไหร่นะก็มันฟุกๆเองครับผมเพื่อน แสดงว่าเขาอ่าซากด้วยแหละเมื่อกี้ เฮ้ยยิงเพื่อนเหรอ ยิงทีมผมเหรอเอาได้ เอ พี ครับผม เลือดเหลือสี่สิบเอาเลือดเหลือสิบเก้าเลยทีนี้โอ้โห หมดห้าวเลยทีนี้ผมเพื่อนๆจะไปด้านไหนดีทีนี้ คือผมห้าวไม่ได้นะตอนนี้ก็คือวินสุดท้ายแล้วครับผมเพื่อนๆ เก้าวินแล้วครับผมเพื่อนๆก็จะบุกไปเลยแล้วกันนะ ไปครับผมเพื่อนๆผมจะไปสั้นนี่แหละมาดูเกิดกันหน่อยมีคนยิงทีมผมตายปะ เฮ้ยนี่ไงโอ้โหเพื่อน ยิงไม่ได้ปะอ้าฝั่งเขาชนะไปนะครับผมเพื่อนๆนะก็ยัง ดีไปครับผมฝั่งผมชนะนี่หว่าอ๋อฝั่งผมได้ฝั่งผมได้สามนี่หว่า ฝั่งเขาได้เก้านะครับผมเพื่อนคือแบบยิงได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับผมปืนกระบอกนี้นะก็ไม่ได้แรง มากครับผมก็คือยิงได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเลย เฮ้ยมีคนนั่งอยู่เมื่อกี้ โดนอยู่นะครับผมเมื่อกี้ ปืนผมไม่แรงด้วยแหละผมก็เลยมันห้าวไม่ได้ครับผมเพื่อนๆคือแบบ มันก็นั่นแหละครับผมเพื่อนมันไม่แรงครับผมผมก็จะไปโมเฮ้ยนี่ไงข้างหน้าผมเพื่อน เก็บไปหนึ่งครับผมเห็นไหมเมื่อกี้เขานั่งอยู่ตั้งนานเลย มีอีกไหมสักตัวไหมไม่มีนะครับผม เพื่อนมาดิเพื่อนพานนะทำไมพานไม่เข้าล่ะ นี่คนยิงทีมผมตายโอ้โหเอเอเลยว่ะ ยังไงวะเนี่ยข้างหน้าผมโอเคเก็บไปอีกหนึ่งครับผม เก็บไปสองนะวินนี้ก็คือเอาเรื่องอยู่นะครับผมเพื่อนมา เฮ้ยตัวที่สามว่าไงเพื่อนขอโอเคเก็บไปสามครับผมวินนี้ เนี่ยเพื่อนตัวข้างหน้าผมเล่น ดี เอ นะต้องให้เขาเปิดนะครับผมชุดอย่างแน่นเลย ไปดิเพื่อนไปดิ เดี๋ยวผมจะดูหลังให้นะเพื่อนบุกไปดิเอาโหเล่น เอ เอ กลัวอะไรวะเพื่อน ไปเลยไปเลยเร็วๆเพื่อน เราขอสกอร์คืนได้ไหมเนี่ย ด้านขวามือว่าไงด้านหลังมีไหมไม่มีนะ ผมจะดูหลังให้นะเผื่อหลังมาเอาเอา โอ้โหโดนยูซี่ศาสตร์มาเรียบร้อยเลยครับผมเก็บไปหนึ่งครับผมนี่ไงชลานิยมนะครับผมอ่าฝั่งผมได้สี่แล้ว มา เอาเรื่องมากันนะฝั่งผมเนี่ยเพื่อน โยนระเบิดไป โยนระเบิดแสงไปครับผม เอาอีกสักลูกเลย เราจะบุกไปพานนี่แหละนะครับผมเพื่อน เฮ้ยมีคนโดดผ่านเมื่อกี้ มาดีมาดีวัดใจไปเลยกันเหลือเหลือสี่สี่โดดไปอีกรอบที่ ไม่ได้นะครับผมเพื่อน ถ้าผมโดดไปอีกรอบผมจะตายไหมเนี่ยเพื่อน ได้ไหมเนี่ย วัดใจไปเลยแล้วกันมาโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูขำๆสนุกๆนะครับ